Milk of Garnier เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกในงานวันนี้เนเน่
ก็ดีใจเพราะว่าเน่ก็ได้ทดลองเปลี่ยนสีผมกับ Garnier หลายรอบมากแล้วตั้งแต่ครั้งที่แล้วสีเทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอได้มาร่วมครั้งนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วรู้สึกว่าเราได้ ก้าวข้าม อะไรบางอย่างด้วยแล้วก็ได้เป็นตัวเองในแบบใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเนเน่เองเป็นคนชอบเปลี่ยนสีผมมากน้อยขนาดไหน
ว้าวก็ไม่ค่อยซ้ำกันเลยใช่เพราะเน่เน่รู้สึกว่าอยากลองให้หมดเลยอะไรที่ยังไม่ได้ทำอย่างตอนแรกได้รู้ว่าต้องทำสีชมพูแล้วก็แบบโอเคมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเหรอไม่ไม่แบบไม่กลัวแบบนู่นนี่นั่นเลยแบบสีชมพู
คือเน่คิดว่า เน่ใกล้จะสามสิบแล้วแล้วเน่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องลองให้หมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะน่าจะเป็น ไม่หาเวลาเขาเรียกว่าไงไม่รู้ว่าจะได้ทำแบบสีนี้อีกไหมเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อย่างหลายคนก็เปลี่ยนตามเนเน่เลยจากการที่เป็น Garnier Color Naturals
ครับ
รู้สึกไงบ้าง
ก็ก็ก็ดีใจเพราะว่าเออเน่รู้สึกว่าการนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่คู่กับคนไทยเรามานานแล้วก็ดูแลรักษาผมของทุกคนได้ดีก็ ดีใจที่เปลี่ยนสีผมกล้าเปลี่ยนกล้าออกมาทำอะไรใหม่ๆกันค่ะ
ได้ค่ะฝากนิดนึงค่ะเนเน่ค่ะหลายๆคนอยากจะทำผมสีผมตามเนเน่ค่ะ
สวยมากค่ะจริงๆเน่ปลื้มมากเน่รักตัวเองมากขึ้นแล้วก็ บางทีอย่างก่อนหน้านี้เน่ยังไม่คิดที่จะกล้าทำสีชมพูแต่พอเราเราลองปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
การตัดสินใจอะไรที่มันออกจาก safe zone เราบ้างมันก็เป็นการตัดสินใจที่ดีแล้วมันก็อาจจะสร้าง character อะไรใหม่ๆให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสื้อผ้าก็ต้องแต่งสไตล์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ happy ค่ะลองกัน
ซื้อได้ตามร้านทั่วไปเลยใช่ไหม
สามารถซื้อได้ที่ทั่วประเทศไทยเลยค่ะแล้วก็ใน Shopee ด้วยค่ะ
ได้เลยเนเน่ค่ะตอนนี้เป็นไงบ้างงานรุมขนาดไหนคะที่ผ่านมา
ครับ หนูไม่ค่ะเฉยๆค่ะก็ทำทำช่วงนี้ทำเค้กอย่างเดียวเลยค่ะแล้วก็มีทำเพลงด้วย
ในปีนี้ เฉย
งานฝั่ง entertain หนูก็ไปทำเพลงหมดเลยอะไรอย่างงี้ใช่ส่วนธุรกิจก็กำลังขยับขยายใช่ค่ะแล้วก็ต้องช่วยคิดแล้วก็อยู่ในเรื่อง หาคนมาช่วยทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆอย่างกำลังประกอบร่าง
ๆแสดงว่าปีนี้จะทำแผนธุรกิจให้แน่นมากขึ้นกับเพลงเยอะขึ้นเหรอ
ทั้งสองค่ะก็แบ่งเวลาสองอย่างตอนนี้ก็ทางร้านเค้กก็คิดว่าจะเปิดเป็น flagship store อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่อนข้างยิ่งใหญ่ก็เลยต้องใช้เวลากับตรงนั้นด้วยค่ะแล้วก็เอ่อส่วนมากถ้างาน art หนูก็จะทำเพลงอย่างเดียวเลยใช่
ยังไงบ้างคะอย่างหลายคนถ้าเราเห็นเขาพูดถึงเพลงหลายคนก็จะเริ่มมีเปิดค่ายเพลงค่ายเพลงเนเน่มีคิดบ้างไหม
เนี่ยจากการทดลองแล้ว <laughs> เปิดเนี่ยรู้สึกว่าเนี่ยเขาเนี่ยเนี่ยรู้สึกว่า respect คนที่เปิดค่ายเองแล้วก็ manage อะไรทุกอย่างเองมากๆเพราะสำหรับตัวเนี่ยเนี่ยรู้สึกว่า
ค่ะ
ได้ลองทำแล้วแล้วแล้วเราไม่ work สำหรับเราใช่ไม่เพราะว่าการออกมาทำค่ายเองอ่ะศิลปินนั้นรู้สึกว่ามันยากนะคะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยคือเราต้องมีหัวทางด้าน business ด้วย management ด้วยและเราต้องแบ่งซีกหัวของเราไปทำงาน art ด้วยเนี่ยรู้สึกว่า ใครทำได้คือเก่งมากอย่างเน่เน่ไม่ได้เพราะเน่เทไปทางเพลงอย่างเดียวใช่เราเลยต้องหาคนที่เอ่อมี system มาเก่งการ manage หรือ business มาเข้ามาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่บอกลองคือลองเปิดเป็นค่ายแล้วเหรอ
วันนี้ไม่ถึงโปรกันค่ะดูแลตัวเองยังไม่ให้รอดเลยค่ะ
อ๋อ ไม่มาเนี่ยเนี่ยเพลงฟังทุกเพลงเลยนะ
<laughs> อ่ะก็เรื่อยๆเรื่อยๆเออค่ะ
แต่คือเคยคิดแต่ว่าณปัจจุบันยังมองว่ายังไม่พร้อมหรอกไม่ถึงขั้น
แน่เราแน่เราว่ามันอยู่ที่แล้วแต่ละคนสะดวกแบบไหนแต่ละบางบาง artist เขาอาจจะชอบที่แบบว่าเปิดค่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างตัวเนี่ยเนี่ยก็มันไม่ถึงกับเราเราไม่ได้มองว่าเราเป็น ซี อี โอ หรือธุรกิจจ๋าอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแบบว่าใครอยากอยากให้เราทำอะไรเราก็ไปอะไรเงี้ย
หรือเราจะไปอยู่คลาวนายหรือเปล่า
ใช่
เอ้ย ไม่ชวนเขามาช่วยบ้างเหรอคะในส่วน
อืมก็ก็ก็เขาก็ทำของเขาอยู่เหมือนกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวดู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 ก่อนยังไม่รู้อนาคตเลย
สำหรับค่ายเป็นเรื่องของอนาคตเนาะ
ใช่ใช่มันมันเรื่องใหญ่อืมเราเราเองก็เพิ่งแบบอิสระจากอะไรบางอย่างมาเนาะแล้วถ้าไปอยู่กับค่ายอีกก็ต้องแบบดูเยอะๆเลย
ก็เลยอิสระไว้ก่อน
ใช่ใช่
แสดงว่าเน้นแต่งเพลงให้ตัวเองก่อนนะตอนนี้
ใช่คือเน่เหมือนอยู่ใน stage ที่เปลี่ยนไปอะค่ะหมายถึงมองมองมองโลกเปลี่ยนไปหมดเลยแล้วเราก็ เริ่มมี passion ในการทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนวใหม่ๆโดยที่เราไม่เคยลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ใช่แต่เพลงเนเน่หลังๆออกมาแนวไม่ซ้ำเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เป็นความตั้งใจเราหรือเปล่า
คืออย่างเมื่อก่อนเน่จะแนวไม่ซ้ำเพราะว่า mood เรามัน มันมันมันแล้วแต่ใช่แต่ตอนเนี้ยเราเข้าใจ
เปลี่ยนไปเลย
art เราแล้วเรารู้แล้วว่าเราจะเติมสีอะไรโลกของเราเป็นยังไง
อ่ะ
เอ่ออย่างหนูหนูเข้าใจโลกหนูโลกหนูคือแบบ magical magical อ่ะแบบเวทมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นสีมากขึ้นเราก็รู้แล้วว่าเราเพลงเราจะต้องได้ยินแบบไหน sound แบบไหนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แสดงว่าก็เป็นตัวตนเนเน่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
คือเมื่อก่อนอะหนูยังหาตัวเองไม่เจอ มันเหมือนแบบว่าเราชอบตัวตนเราแบบนั้นนะเรา Taylor Swift เราก็ชอบ คนนี้เราก็ชอบปามี่เราก็ชอบ มันเหมือนแบบค่อยๆต่อจิ๊กซอว์มาเป็นตัวเราเองอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มากๆ แล้วก็เลยอยากทำเพลงที่แบบ มันเป็น authentic ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อย่างนี้เองจะต้องแบบมูเรื่องพระเอก เอ็ม วี อะไรเพลงต่อไปอะไรหรือเปล่าปีนี้
ยังไม่ได้คิดเลยอ่ะ เพราะว่าเพลงยังทำไม่เสร็จใช่แล้วเพลงแบบ หนูก็หนูกำลังจะยังกำลังจะไปทำเนี่ยค่ะ
หรือการจะไปมูเหรอคะ
<laughs> กับไม่ใช่กำลังจะไปทำเพลงเลยเลยยังไม่ได้เห็นหน้าพระเอกอะไรขนาดนั้นใช่ของเราแบบเพลงมาก่อนแล้วเราค่อยเลือกพระเอก
แต่ก็ แต่ว่าก็คือมีมีอยู่ในใจทำเก็บไว้เรื่อย
เพลงใช่ค่ะแต่งไว้เรื่อยๆทำไว้เรื่อยๆค่ะอืม
ๆโอเคถามถึงเรื่องความรักบ้างหลายๆคนอยากรู้เป็นไงบ้างคะช่วงนี้มีเวลาเจอกันไหม
เจอเจอกันทุกวันเลยค่ะใช่
เจอกันทุกวันเลยเหรอ
ใช่แบบไปไปฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะกินข้าว
เป็นไงบ้างคะครั้งนี้มัน happy ขนาดไหนเพราะเห็นเน่ happy ขึ้นทุกวันเลย
อืมก็ happy มากๆนะเน่ happy มากๆคือเน่รู้สึกว่ามีมีเขาเข้ามาแล้วเน่ก็ได้เป็นตัวเองจริงๆอยู่ในที่ที่ปลอดภัยของตัวเองอะค่ะเหมือนเขา สร้าง safe zone ให้เน่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ happy อ่ะหนูเห็นหนูหนู happy มากกว่าเดิม หนูก็รู้สึกว่าหนู happy มากกว่าเดิม
เขา support เราทุกเรื่องเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่
ค่ะยังเห็นเออเออมีเวลาก็คือไปไหนมาไหนก็ด้วยกันตลอดไม่ได้ปิดใช่ไหมเหมือนแบบไม่เห็นใครอัปเดตรูปเลย
ไม่คือส่วนมากจะแบบทำเพลงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ตัวเขาเองก็ทำเพลงด้วยส่วนมากเราก็จะแบบไปไปก็ไปทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็คือดูแลในเรื่องงานก็ support ซึ่งกันและกัน
ค่ะใช่
เป็นไงคะยังคลั่งรักกันเหมือนวันแรกๆไหม
อ้าว happy เหมือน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 เดิมเลยค่ะเหมือนมันมัน มัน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  normal อ่ะแต่มันเป็น normal ที่ ที่ ที่ที่ stable อะไรอย่างเงี้ยนะคะใช่อืมมันเป็นวันธรรมดาที่มันโอเค
เป็น safe zone ที่ดี มี plan จะไปเที่ยวไหนไหมคะช่วงนี้
มันพอก่อนค่ะ <laughs> พอก่อนใช่แล้วเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศเหมือนกันค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปเห็นอะไรใหม่ๆสภาพแวดล้อมเจอคนใหม่ๆด้วยค่ะใช่หนูมันเพิ่งออกจากถ้ำอ่ะ
พักก่อนเหรอ ที่ไปเล่นหิมะเหรอ
ไม่ใช่หนูไปหิมะมาเหรอ
<laughs> ดีเลย
ไม่รู้จำไม่ได้ไปไปต่างประเทศค่ะหลายประเทศ
อ่ะ สนุกสนานขนาดไหนคะกับทริปที่ผ่านมา
หนูสนุกกับการที่หนูได้เจอคนค่ะแล้วก็ได้พูดคุยกับคนนะคืออย่างที่เปลี่ยนไปเลยอะเมื่อก่อนอะหนูไม่ค่อยได้ยิ้มเท่าไหร่หนูไม่ค่อยได้ยิ้มแบบยิ้มอะค่ะแต่แต่พอครั้งเนี้ยหนูรู้สึกว่าข้างในหนู happy อะแล้วหนูก็ยิ้มตลอดเลยตอนที่หนูไปลอนดอนอะ
อ่า
ใช่แล้วหนูยิ้มจนแบบว่าซื้อของกับร้านค้าค่ะแล้วเขาก็พูดประมาณว่า
ค่ะ
can I borrow your smile แล้วพอจากวันนั้นหนูรู้สึกว่าเฮ้ยการที่ยิ้มให้คนอื่นอ่ะมันมันเหมือนเราส่งต่อความสุขให้กันหนูก็เลยแบบกลับมาแล้วก็
อ่า
คิดอะไรได้เยอะแล้วก็แบบโอเคเราจะส่งความสุขด้วยการยิ้มแค่ยิ้มเองทุกอย่างมันก็ดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ขอแค่เราส่งถึงเอง
ใช่ใช่นั่นเป็นสิ่งที่ดีที่หนูได้ไปต่างประเทศแล้วก็แบบเออสิ่งนี้ดีจังเลยแล้วก็อีกอันนึงที่แบบดีมากๆเลยอะคือ ประเทศที่ตอนหนูไป ยู เค ค่ะแล้วเขาจะพูดตลอดเลยว่าแบบ Have a nice day
เออ
ทุกทุกเวลาการซื้อของเสร็จหรืออะไรก็ตามแต่แบบ Have a nice day นะอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารักจังเลยอะมันมัน
อ่า
มัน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 เป็นเรื่องที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราเลยแบบกลับมาไทยเราก็เลยแบบขอให้โชคดีนะคะขอบคุณนะคะอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันเป็นวัฒนธรรมที่แชร์กันน่ารักมากเลยค่ะอืม
อ่า อ๋อได้บอกเขา โอเคค่ะสุดท้ายเรื่อง fan meet อะไรต่างๆหลายคนอยากเจอเนเน่มากๆเลยจะมีใกล้ๆไหมคะ
แม่คิดจะจัดเดือนเจ็ดแม่ก็เลยพูดไว้เลยว่า <laughs> จะจัดเดือนเจ็ดใช่ค่ะอืม
นะคะ รอวันก่อนเหรอคะ
จะรอวันก่อนแล้วก็เดี๋ยวขอดูที่ก่อนด้วยค่ะว่าที่ไหนแต่เนี่ยดูเป็นไม่อยากพูดแต่เนี่ยดูเอาไว้เป็นที่ลีโดเพราะว่ามันอบอุ่นเคยไปดูคุณวิมเขาแสดงอยู่แล้วมันก็แบบเป็นกันเองมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยอยากไปแต่ว่า ไม่รู้นะคะเดี๋ยวถึงวันเวลาเดี๋ยวเราดูกันอีกทีเลย
อ๋อโอเคแต่มีแน่ๆในปีนี้สำหรับ fan meeting
หนูอยากมีว่าหนูอยากเจอแฟนคลับแล้วหนูก็แบบเป็นช่วงที่หนูแบบ happy มากจริงๆกับชีวิตอะอืมหนูไม่โกหกเลยอะ <laughs> ใช่ค่ะหนูแบบ
แต่รอได้เนาะ
รอนิดนึงหนูต้องขอใช้เวลาทำเพลงให้ด้วยค่ะมัน list เพลงมันต้อง อืม
รอรอทุกอย่างเดี๋ยวรออัปเดตอีกที
ได้ได้รอกันนิดนึงนะคะอืม
ได้ค่ะ
ค่ะ